14 มีนาคม 2553 นปช.ประกาศสงคราม แดงทั้งแผ่นดิน เริ่มต้นชุมนุมใช้มาตรการต่างๆ กดดันเรียกร้องให้รัฐบาลปฏิบัติตามข้อเสนอของตน จัดขบวนรถเคลื่อนไปรอบกรุงเทพมหานคร ตามเส้นทางสายสำคัญต่างๆ คนเสื้อแดงได้บุกไปปิดล้อมสถานีไทยคม ข่มขู่ให้รัฐยุติการระงับสัญญาณออกอากาศของดีสเตชันแม้มีความพยายามจากรัฐบาลที่จะเจรจา และใช้เจ้าหน้าที่ทหารดูแลรักษาการอยู่ทั้งภายในและภายนอกสถานี แต่ก็ไม่เป็นผล แกนนำนปช.ได้นำคนที่กำลังเดือดดาลบุกเข้าไปภายในตัวอาคาร บังคับให้ทหารถอนกำลังออกจากสถานีไทยคม และมีการยึดอาวุธจากทหารด้วย การชุมนุมของคนเสื้อแดงทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ มีการปราศัยปลุกเร้าบนเวทีถี่ขึ้น แรงขึ้น ควบคู่กับมีกระบวนการใต้ดิน ลงมือปฏิบัติการ ทั้งก่อวินาศกรรม ยิงระเบิด M79 เข้าใส่สถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่น กองทัพบก ทำเนียบรัฐบาล บ้านพักของบุคคลระดับสูงของศาล สถานีโทรทัศน์ช่อง 11 หรือแม้แต่วัดพระแก้วก็ยังตกเป็นเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีการใช้อาวุธสงครามก่อเหตุในที่ต่างๆอีกหลายสิบครั้ง เช่น การยิงจรวด RPG ใส่คลังน้ำมัน การวางระเบิดเสาส่งไฟฟ้าแรงสูง